นะอย่าลืมบักเกาะครับอันนั้นเด้อสิไปให้อัน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนใช้โทรศัพท์จะเอาแล้วไหมไร
สบายดีพี่น้อง ขอบอกแล้ว นะ มันลูกไม้ได้
สบายดีเบิร์ดสุมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
มันก็มีลูกไม้ ฮะ
มึงนี่แหละ
ปลูกยังมันขึ้นมาใหม่ได้น้อย แม่ตอนนะแม่เข่าแล้วมันขึ้นมาใหม่บัดนี้อย่าลืมค่ะอันบอกแม่เด้อแม่เอามากอกให้
สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาไหมวะนี่นะ
เออมันขึ้นใหม่ฮะ
อืม พี่มักพายมักเกลือมักแข้งมักเล่น
มีอยู่ได้บักเขียน่ะเอาบ่
เขาไปเก็บเขาไปเก็บก่อนเขาไปเก็บให้น้องเขาวันเดียวเขา
เอา
วันน้องจะมา
มาเลยเอา
อ่ะมาจังเก็บไว้
มันนั่งเราออกมาไว้ อย่างพริกได้นะ
มักบวบเพิ่นก็โอนโต๊ะในเต้นอยู่นะฮะ
เออ
โอ้ย
ถิ่มแล้วเขาจะอ่อนนะคะจะมาอุ้ยมักน้ำเจ้านะคือมาอยู่ทางที่เอาอัน เอาไว้ละแม่ผมบอกว่าจะเสียไว้ยังคือว่าเขาถิ่มเลย
อืม มักน้ำมันอันนั้นว่ากินบ่ได้แล้วบ่นั่น
มันแก่เลยได้ฮะ
เอ อ
มันมันแก่เลยหรือว่าบ่คือ ยังบอก เฮ้ยมันเห็นเนี่ยหรือว่า
นี่คือลบมาอีกแล้วงัวเพิ่นเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ไปครับ บ่ได้ไปได้
เออ
มื่อนี้นะอยู่ได้มื่อนี้ไปก็บ่ได้กินได้ครับนี่นะจะกี่กินเหี่ยว
มันบ่มีเพื่องบ่แถวเนี่ย
เรื่องนะ
อ่ะ
ห่วยเอ้ยก็ลอยมาให้อยู่กันแล้วอยู่ในเราเนาะ
ย่านว่าเฟืองแถวนาแถวอันนี้เนี่ยหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดหัวเนาะแถวนี้เนาะ
บ่คือบ่มีได้หาแนวว่า
เขาเจ้าเฮ็ดหัวให้หัวนาวะทางนี้
อืม
ใบเดือนี่บ่หมากมันก็กินบ่เจนี่
กินหามพันธุ์สุกได้ พันธุ์สุกน่ะกินพันธุ์ดิบน่ะบ่กิน
เออ
แต่ลูกได้นี่
โอ้ยงัวแม่น้อยแม่นาง
ยังยังบ่
ของเจ้าบ่ว่า
เออ
มันเถอะ
ของ
ใช้งัวโมจินะตัว
เป็นยังอันนี้นะ
อันนี้นะเป็นโรคเป็นโรคอันนั้นนี่
โอ้ย
เออ
ตะกี้นะนี่เออ
อันนี้นะ
มันเป็นโรค
เฮ็ดไปตุ้มบ่
เออเป็นตุ่มนะ
เออ เออเป็นโรคตะกี้
ตะกะบะหมอแล้ว
เออ
ตัวมันม่านแล้วนี่
อืมเขาก็ได้อยู่เขาก็ได้รักษา
ตัวเอางัวมานี่
ใช่มันก็อยู่ในหันบ่ลูกมันได้ซะ
โรคไฟ
ลูกก็อยู่ในชุมเดียวกันนะ เออ ขังแบะไว้ในชุมพี่น้องเอ้ย ปานไก่เอาโลดพอ <laughs>
ทางไหวบ่อยู่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ยากเลย
หลานสาวข่อย
มีแบ่มีงัวมีควายเหรอ
อืม
มีเป็ดมีไก่
นี่อย่างอันนี้ไปผูกให้หมูเหลนมาแล้วนะ
เออ
อย่างติดรถนะอย่างติดนอกรถนะอันนี้เป็ดเพิ่นนะ
เอออันนี้แล้วหางงามแล้วแบบนี้นะคะตะกี้นะคนยังกังจังอยู่
<laughs> เออมาหินเลยสิตกอันนี้ก็ได้
เออ เออเราพอนะเราผูกไว้
น่ะไปกระติ่งอีก
เออ
กระโตะ
จี้นะมันเช้านะ
นี่
ตัวมันขาหัก
นี่
นะฉีดยา
มันเป็นหยัง
ขาจุดแอน
เขาตี กระดูกหักข้างใน
ตัวแม่บ่
ฮะ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เถิก
อะไรว่าตัวแม่แล้วมัน
อันนี้ว่าเป็ดนะ เป็ดเลี้ยงบ่หรือเลี้ยงเป็ดนี่นะ
เป็ดเลี้ยง
เป็ดเลี้ยง สองสี่หกเจ็ดตัว คือบ่เกลือมันอันนี้เนี่ยมันใหญ่นี่
มันจะขายบ่ได้
เออ
ขายได้ตัวสองสามร้อยพอได้
เจ้า
หมู
นี่
ไม่เคยใส่ของมัน
เฮาเนี่ยมันหลอดเข้าไปในผู้ใด
เป็ดนะ
นี่
ระวังหมูกัดมันเด้อ
ห้างมาแดงไม่เจียนเลยนะ
แม่
แม่ละแม่
ทางมันแดงขี้หมู
ใครอยู่ดอกมันมา กินแถวขี้หมูนี่มันก็ได้กิน อันนี้แน่
จะว่าใครวะจะเนาะ
กินขี้หมูกินนอนกินอันนี้
เลยมันมีได้ในทางมัน
มาโทษพี่น้องเอ้ย
ว่ามือน่ะมันมั่งคอกออกมานอนอยู่แถวนี้นี่นะ
ซุ้มไหน
นี่แหละนี่
ซุ้มใหญ่นี่
เออ
เออ
มันรุดไป
ยังไผก็แบบบ่ถอดเลย
คือค้างสเปซตัวเดียวนะ
มันอะนะเจ็บขาจากยังเห็นไหม หนังมันหลอก
เหมือนหมูกัดมันบ่
โมเห็น หมูกัดมันตาย
อันนี้พ่อซื้อแม่พันธุ์มา
อืม มาเบิ่งธุรกิจ ร้านเช้าพี่น้องเอ้ย
ใช่ มันลดลดข้ออะไรตัวนั้นนะ
ใกล้ชิดนะครับเงินหรือว่าจ้างเลย
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ก่อน
มันลดข้อ
มันสิได้จักโล
เริ่มสิได้เงินเลยได้พี่น้องเอ้ยเจนนี่เพ้อนี่ ปลาเฮ้ยคือตัวใหญ่แท้
ใหญ่บ่นี่
เอ้ย
น้อยหนึ่ง
กันนอน
มันสิได้จักโล
กับกับกับซุ้มนี่เด้ตัวใหญ่ๆอันนี้
โอ้ยมอแล้วนะ
ตัวนั้นได้ใหญ่
ฮะ
ตัวนั้นได้ใหญ่
ซุ้มออกมานี่ว่าใหญ่
อืม
มอแล้วนะเฮ้ย
เออฮะ
สามคนเป็นโพง
<laughs> เบิ่ง
เนียงมันอะ
อือ
อ่าถึงกระตุ้ยแท้นี่ฮะ
น่ะเนาะน่ะ
เฮาว่ามันน้อย
อีอุด ลุกเบิ่งดูนี่นะ เฮ้ย เฮ้ยลุกเบิ่งกันนะ โอ้ยเอาให้กินตลอดบ่เดี๋ยวนี้ก็ได้
เบิดแล้วจ้ะหายแต่บ้านนี่
แปดโตบ่
ว่ามันจะได้จักโลเฮาก็ยังสิลุกอยู่บ่จัง
จะฮอดแล้วสี่เดือนเอามานี่นะ
วันที่สิบห้าสิขายนะ
วันที่สิบห้า
เดือนเจ็ดแปดหมื่นขาย
เออ
ที่สองสี่
สี่สิบห้านี่สี่เดือนเต็มบ่อาหารตัวยังกักสอบซะ
เหลือเจ็ดแปดสอบนี่แหละ
เจ็ดเป็ดสอบ
หมื่นละสอบ
หักเทให้เบิดเลยแมันบ่ สอบหนึ่งนะ ป้าเธอแบบบ่ยั่งเลย
ตัวนึงเลย
อืม
เทไว้เทเดียวเลยเทวะ
ใครทำกิน
เออคำมันเขาได้มันก็กิน
มันใหญ่ไว้เด้อ
บุฟเฟ่ต์
เอาแบบบุฟเฟ่ต์เลย
ย่านแต่มันบ่ได้ฮอตเก้าซีฟนะนี่นะ
ฮะ
มันฮอตเก้า
สิบ่ฮอดบ่เฮ้ย
จักเลย
เนาะมักใหญ่หนึ่งนี่นะ
มันได้เก้าสิบก็ได้อยู่เป็นหมื่นป่ายพู้นแหละ
กำไร เนี่ยนั่นบ่เฮ้ย
เออ
<laughs>
หมื่นสองพู้นใดกันได้ฮอตเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อัน คันได้
โหละนะ
คันว่าง่ายๆน้ำหนักเฉลี่ย
เฉลี่ยมันน่ะ อ่า
ตัวละเก้าสิบโล
อืม
แต่กะโลน้ำหนัก
ว่าแม่พันธุ์เขานี่มันได้จักเดือนเลย
ไล่นั่นได้ใช่อันราคามันน่ะไล่สี่สิบเจ็ดหรือสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าผู้ใดเขาอันโพสลง แซดห้าเข้าละหมื่น
สี่สิบเก้ามีใครบ่
พวกซื้ออันไหนสี่สิบเก้าบ่
สี่สิบเก้าป่ายก็มีอีตาหนึ่ง
เอ
นี่เฮ้ย
อ
เห็นได้
คือยังของแบะเขาได้นี่
ลุกนี่นะเฮ้ยโอ้ยอยากเบิ่งกะคักเด้นี่นะ
เอาไปมันนอนชั่วมือนี่
บ่มันบ่ได้นอน
เนี่ยมันนอนแล้วก็มือ
เฮ็ดได้สิให้มันลุกนี่เจนี่
ฮะ
เฮ็ดได้สิให้มันลุกนี่
จักมันเลยเฮ้ยเจ้าก็อู้มันติ
อู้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  ลุกนี่ก็เฮ้ย
บ่อยากมีลูกเลย
บ่หิว
เออ
หนูเจนบัดคันได้ลูกนะจะซื้อหมูเด้อมันจังมันจังฮู้
บาติ
ไอ้
หมูเสียงอยู่บ่จะมี
ลุกนี่นะอะไร
ฮู้ก็ได้เนาะ
ทางสิต่อบ่ทัน
นอนอีกเลย กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่พี่น้องเอ้ย
หมูเบาแดงยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่หน่อยบ่ละบ้า
แดงใช่
แดงนั่นแหละ
บ่มีบ่มีเธอวะ
บ้าเขาถามว่ามีอยู่ ตัวเจ้า
จักแล้ว มันถึกตัวบ่ซะ
แซดว่านนี่ได
แล้วว่าไปถามมื้อก่อนนะ
แซดว่านนี่เพิ่นว่ามีอยู่
รวยได้เลย
แม่ว่าบ่
อันนี้หมู แม่พันธุ์พี่น้องเอ้ยเจนี่เสียมาเฮ็ดแม่พันธุ์ เออดีแล้วเจนี่เอาไม้ติ้วนี่แล้วมาเฮ็ดนิ้วมันนะ
มันดีบ่
อืม ตัดเอาไม้แต่ว่าเอานิ้วชิ้นใหญ่ๆกว่านี้แน่
มันตัดยาก <laughs> อันนี้ไว้ให้หมูน้อยซื้อได้ตะกี้นะว่า
แล้วก็ แล้วก็ตัวตัวอย่าเอาห้างอันนี้นะนี่อันนี้กับตัวนี้นะอย่าเอาห่างกันหลายเอาอย่าลงอีกนี่ไปลงวางนี่
อ๋อ
ห่างกันประมาณหกสิบเซนนะ
มันเป็นยัง
ไม่มันก็ห่างมันก็อ่อนและนิ้วมันมันบูมันก็ออกง่ายตัว
นี่มันออกในประตูมือ
เออ
มุนเบิดมันดูแถวนี้นอนกองอยู่ห้องก็ไล่เขา
ชุมนี้มีแต่ระดับร้อยเติ้นนี่นี่เนาะ
ลอยไปแล้ว
เออ
ลอยเศร้าจังเนาะ
เออร้อยอยู่เลยนี่ ตอนอยู่พุ่นน่ะคือว่าบ่ได้ใหญ่เนาะตอนนครเขานะ
แม่นบ่เฮาว่ามันใหญ่กว่านี้เฮาเกลือมื้อละ
แม่นบ่
โตละสองโลได้มื้อหนึง
เอาให้นะใช้กินซะ
นี่เด้นี่ลงนี่โลแล้วนี่
อาหารอะไร
เฮาผสมหาม
เออ แล้วก็ให้มันยากก็กินอยู่นี่
อืม
อืม
เวลาเลย
เช้าแรง <laughs>
ถ้ากับเฮ็ดแบบ
สำบายเลย
ใน YouTube เขาว่าเกลือซำนั้นเฮาก็เกลือซำนั้น
<laughs> เบิ่งใน YouTube บ่
อืม
แย่เลยครับว่า โอ้ยข้าพยาหรือกระทึกว่า
ก็บ่ค่อยหิวจักเทื่อนะล่ะเช้าเอ้ย
มันกินตลอดเนาะ
จังน้อยเฮาสิโทรจะมาแบกมาให้มัน ไปเนาะ ไปโรงงาน หิวแล้วนี่เบิดแล้วมั้ง
มันเบิดแล้วนี่นะ
เหลือแต่มื้อเช้า
บ่มีรถเข็นบ่อยู่มาให้มัน
เออมันฮักเขาแก่
มันหิวแหละได้นี่นะ
แบกมาแล้วแล้วให้สามสิบโล เขาแบกโทรหาเขา
โอ้ยจักมันอยู่ไสบ่สิโทรหามัน
นี่ในโรงงานปะนิ่งนี่
อย่างเลย
ไป
เฮ็ดตอนเอามัน เอาสังกะสีตีก็ได้ฮะ
หนูบ่มีบ่หนู หาเนี่ยให้กระดูก
สร้างไว้ว่าจะได้มุ่งหน่อยก็ได้เนี่ยก็เบิดอายุเขาจะเอานี่แล้วไปเสือเด้อมันจะลงก่อนเออ
ชวดบ่ ฮะ
แม่
เหลือวันที่สิบเอ็ดนี่ได้สิเบิดอายุ
เออ
เบิด
ชวดพริกบ่
ใช้สอบอาหารน่ะ
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ฮัมโอ้มันคือมาสต็อกไว้หลายแท้วะ
ขายบ่เขาบอกมาส่งได้คันน้อยกว่า
สองสี่ หกเออ
เอาตัวไหนลูกอันนี้นะ
สั่งมาสิบห้าพวกมันสิบ่หมู่ก่อนบ่ตัวนี้
บ่หมูดอก
เอาออกไปไหมออกออก
ชวดพริกบ่เนี่ยเออชวดเออ
ที่ได้ระบาด
สี่สี่หนึ่ง
พี่บอก
ตัวนี้อาหารไว้อาหารน้อยเหรอวะ
เออ
ห้ามเอาเด้อลูกเด้อ
เอาไปอันนี้กระดาษบักซุปเปอร์
ยังมันซุปเปอร์ซุปเปอร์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 มาพี่
เอาไปครับ
เปอร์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 
เออ
อันนี้เอาไปแค่นี้
เอาพวกหมูใหญ่
อ่ะ
สั่งกิโลคักแน่ได
เออเขากินอะไร
โอ้
มันเป็นแน่นอนแต่ว่า
ยังจะไปเท่าใดเนี่ย
พ่อแม่หากระสอบบ่เห็นมันเอาไว้อยู่ที่เนาะ
ไปแล้วก็เทให้รถ
โอ้ย
แม่ไปจะเอาไปบ่โอเค
แอวเลย
เขียนบอก
ฮะไปใช้หมดเลยดูด
เขียนยุบเปิดกาดแกะ
ห้าร้อยใช่ไหมนะ
ตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้
สาม
เออจะลบลบอันดับ
โอ้พวกเล็กๆกะ
จะมานักแฮะ
คอยเด้ออย่ามันเหี่ย
เฮ้
เยอะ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 
ยเข้าไปเข้าไปกินย่อให้มาเลย
แม่หมู
เอาเอาย่ำเธอกินแล้วพี่น้องครับแต่ว่ามันเดินลงอ้าวเนี่ยนะเดี๋ยวจะอายแค่ละครึ่งเอาย่อไปเพื่อสองครึ่ง
โอ้ย เทไว้หรือเปล่านะเฮ้ยปาติโต
มันมันยานมันรุดกินบ่เออง่ายอยู่เฮ้ยโอ้ยเฮียเบิดก็บอกเข่าเขาอะนะ
มันเก็บกินเองวะดอกออกแม่เป็ด
หอยเป็ดนะลูกหอยเป็ดนะ
เขาเกลือไม่ได้เหมือนสาวนี่มันกินกับหมูแหละ
อืมมันขับกินเองมันออกอืม
เขาไปกินข้างในได้
หนูบ่เห็นมันเหรอ
นี่หม้อนี่ใหญ่
ตัวนี้นะ สีดอันยาถ่ายพยาธิแล้วมันบ่ขาวลายแล้วมันยังคือเก่าอยู่
ฮะ เป็นไงก็
ยาถ่ายพยาธิแล้วมันบ่ขาวเลยมันออกนอกอยู่
ตัวนี้
เออ แล้วบางทีคนมันยังกูดอยู่ มีพยาธิเขาอ่ะ
มันมีพยาธิ
เออ ยาของมันมันก็ใหญ่
ลองกินแล้ว
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย แปดโตเสียแต่ได้น้อยเนาะ
แม่
ให้มันน้อยได้สิบโตมาเนี่ยปะเขาท่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เอ้าเต็มเลยได้เนี่ย
เสียแต่หมูหน่อยแพงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
หมูหน่อยแพงเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ตอนนี้ตัวตัวซื้อเนี่ยเท่าไรก็เจ็ดพันสามบ่
พันสามตัวอื่นนะขายพันหารู้จัก
เออตอนนั้นเราขายให้พันสาม ไม่เชียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พันสามกับสิบแปดตัวเนาะ จักพันละไปแปดตัวเนี่ย
หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย
มือหนึ่งสี่ร้อยอืม มันกระเซ้าเลยเด้ขี่เจ็บท้องก็ได้
มันเป็นตอนค่ำว่านนะเอาใบสีดากับมะกรูด
อ่า หมื่นหนึ่งกับสี่ร้อยบาทนี้ซื้อออกห้างหัวอาหารนี่ฮอตคันกินเมดนี่ถือบ่ตัวเจ็ดสอบ
อืม
ระบุมาแล้วแมันบ่ ยังจักสอบก็
แล้วหกกว่าตอนนี้เฮ็ดทำตอนนี้เลย
ยังหกสอบ หกสอบก็ได้อยู่หกมื้อ ใกล้อยากฮอดมื้อขายแล้วก็นัดเขาไว้โลด
อืม
จูว่ายังสอบช่องสอบแล้วนัดไว้โลดมื้อนั้นมื้อนี้เบิดแล้ว
นะไว้เรื่อย
เขาเจ้าเลื่อนไปเรื่อยๆได้
เนาะมันหลายหมองเอาเนาะ
เออ เออมันบ่แม่นมีแต่ของเฮาเด้
ใกล้แล้วนะ
มันกลางมันตั้มโพดจุกเลย
เดือนนี้แล้ว แม่นบ่รู้เดือนนี้บ่
เดือนยังที่ขายนี่
มันมามันกินอะไรขนาดมันเหี่ยงนะมัน
อืม
อืม
เข้าปากมันลง แต่เราเห็น
ของหมูขุนน่ะพอดีของข่อยก็ซ้ำนี่แล้ว
ตอนมันหน่อยมันก็
ของแม่
พอไม่ทันแล้วเอาขึ้นมาสูงแล้ว
บ่อยากเทิงบ่ได้เลย
อืม นี่เด้กินน้ำ
แม่ลืมเอาอันวิตามินให้จ้อย
จะมินผสมอยู่บ่
อ่ามันแม่นมักนะเลี้ยวนาว่าแม่นมักบุอันนี้
โอ้งัวก็มาอยากกินนำ
อายุมันได้เท่าไหร่ละ
เจ็ดเดือนมาแล้ววะเนาะ
เออหกเดือนแล้วบ่จักหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วบ่จัก พากันกินจุบจิบจุบจิบอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ มาเบิ่งหมูร้านเช้านี่ใกล้สิได้เงินแล้วเธอก็ได้พี่น้องเอ้ย สิได้กำไรอยู่ร้านเช้าว่ะคันว่าโลราคาซ้ำนี้เนาะ
อืมราคาจะมีได้ประมาณแปดสิบห้าเก้าสิบก็ได้อยู่
อ่า
แต่มันก็สิบ่รุดทำตี
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายด
มันก็ใหญ่อยู่
ี